ก็ต้องแถลงนโยบายนะครับแล้วก็รับฟัง ข้อเสนอแนะ แนวทางแล้วก็แม้กระทั่งคำแนะนำต่างๆจากสมาชิกรัฐสภาครับ
พร้อมมากขนาดไหนยังไงเราวางมือคุณไว้ยังไง
ครับก็ได้มีการ หารือกับทางคณะรัฐมนตรีทุกท่านแล้วให้เตรียมความพร้อม ในการที่จะอธิบายชี้แจง นะครับ เรื่องต่างๆที่เป็นข้อสงสัย แล้วก็รับคำแนะนำข้อเสนอแนะที่ดี นะครับไปต่อยอดไป ปฏิบัติ
นายกคิดว่าสี่เดือนเนี่ยเราจะบรรลุถึงสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ไหมคะเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเวลาสี่เดือนจะทำได้เหรอคะ
ก็ถ้าเรามีความตั้งใจก็ต้องทำได้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าวันที่ สิบสี่ สิบห้า เราก็จะเริ่มเราก็จะเสนอเสนอร่างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไข เข้าสู่ การพิจารณาของสภานะครับเพื่อ รับหลักการ นะ
มันจะรวดเร็วรวดรัดรวดรัดรวดรวดรัดเกินไปหรือเปล่า กับช่วงเวลา
มันมันมีการเตรียมกันมาก่อนหน้านี้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเขาเรียกแล้วที่ที่นะ
นายนายก พรุ่งพรุ่งนี้เดี๋ยวครมจะมีเสนออะไรวาระอะไรไหมครับก่อนครม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผ่านไอ้ แถลงนโยบายให้เรียบร้อยก่อน กดออนแล้ว